สวัสดีครับ พบกับช่างวิทย์ทางช่องบ้านค่ายรับสร้างบ้าน Channel ครับ ตอนนี้นะครับช่างวิทย์อยู่ที่ตำบลหลุมข้าวอำเภอโนนสูงโคราชครับ วันนี้จะพาทุกคนมาดูงานปูกระเบื้องพื้นของทางทีมงานบ้านค่ายรับสร้างบ้านของเรากันนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ทางทีมงานของเราก็ได้ทำการ ส่งมอบบ้านนะครับ ปิดจ็อบให้กับทางเจ้าของบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าทางเจ้าของบ้านนะครับ มีความประสงค์ที่จะทำการต่อเติมครัวหลังบ้านนะครับ เป็นครัวไทยนะครับ ผนังด้านหนึ่งก็จะตีไม้ระแนงนะครับ ให้มันโล่งๆนะครับ เพื่อเป็นการระบายอากาศนะครับ ให้อากาศถ่ายเทนะครับ และอีกงานหนึ่งนะครับก็คืองานเทถนน นะครับ เป็นถนนทางเข้าบ้านที่ช่างวิทย์ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เทเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการทำครัวนะครับ แล้วก็เป็นงานปูกระเบื้องพื้นนะครับ เดี๋ยวช่างวิทย์จะพาทุกคนเข้าไปดูงานปูกระเบื้องพื้นกันครับ ไปกันเลยครับ สำหรับงานปูกระเบื้องนะครับ วัสดุที่จะใช้ก็จะมีด้วยกัน 5 รายการนะครับ1นะครับก็คือตัวกระเบื้องนะครับสำหรับกระเบื้องพื้นของบ้านหลังนี้นะครับ เจ้าของบ้านเลือกเป็นกระเบื้องแกรนิโตขนาด 60 คูณ 60 นะครับ จะเป็นสีขาวลายหินอ่อนนะครับ ก็จะมีแถบสีเทาๆนะครับ เป็นแถบหินอ่อน 2 นะครับ ก็คือปูนซีเมนต์ผสม หรือว่า ปูนซีเมนต์ก่อฉาบเทนั่นเองนะครับ ที่เราเรียกกัน ตัวที่3นะครับ ก็จะเป็นทรายหยาบนะครับทรายหยาบเนี่ยเราก็จะเอามาผสมกับปูนซีเมนต์ ก่อฉาบเทของเรานะครับ เพื่อทำเป็นปูนทรายหรือว่ามอร์ต้านั่นเองนะครับ ตัวที่4นะครับก็คือ ปูนกาวนะครับ ปูนกาวเนี่ยก็จะเพิ่มการยึดเกาะระหว่างแผ่นกระเบื้องนะครับ กับปูนทรายของเรานะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นกาวยาแนว นะครับ ใช้สำหรับอุดรอยต่อของแผ่นกระเบื้องนะครับ เพื่อเก็บความเรียบร้อยนะครับ ให้ดูสวยงามนะครับ จะเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ในการทำงานกระเบื้องครับ เรามาดูขั้นตอนในการปูกระเบื้องกันนะครับ ขั้นตอนแรก ทางช่างของเราก็จะทำความสะอาดนะครับ พื้นผิวก่อนที่จะทำการปูกระเบื้องนะครับ หลังจากนั้นก็จะทำการหาค่าระดับ finish ในการปูกระเบื้องนะครับ เมื่อกำหนดค่าระดับ finish ในการปูกระเบื้องได้แล้วนะครับ ก็จะกำหนดจุดสตาร์ท ในการเป็นจุดเริ่มต้นจุดแรกที่จะทำการปูกระเบื้องนะครับ ข้อนี้สำคัญมากนะครับ เพราะเราจะกำหนดว่าเราจะเอาเศษกระเบื้องนะครับ ไปไว้ตรงไหนนะครับ เพื่อจัดให้เกิดความสวยงามนะครับในการปูกระเบื้องนะครับ เมื่อกำหนดจุดสตาร์ทได้แล้วนะครับ ก็จะเริ่มตีฉากแล้วก็ตีแนวนะครับ เพื่อที่จะเริ่มปูกระเบื้องแถวแรกนะครับ ในการปูกระเบื้องนะครับ จุดที่เราจะต้องดูอีกจุดหนึ่งเลยนะครับ นั่นก็คือตรงนี้นะครับ เรียกว่า ร่องรอยต่อของแผ่นกระเบื้องนะครับ หรือว่าร่องยาแนวกระเบื้องนั่นเองนะครับ ร่องนี้มีประโยชน์นะครับ และมีความสำคัญ ประโยชน์ของมันก็คือทำให้เราจัดขอบของกระเบื้องนะครับ เส้นรอยต่อเป็นเส้นตรงสวยงามตลอดกันทั้งแนวนะครับ ทั้งเส้นเลยนะครับ ข้อที่2นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงมุมที่กระเบื้อง4แผ่นมาชนกันนะครับ จะทำให้เราจัดระเบียบตรงนี้ได้สวยงามนะครับ ข้อที่3นะครับ ประโยชน์ของมันก็คือป้องกันไม่ให้กระเบื้องเบียดกันจนเกินไปนะครับ ถ้ากระเบื้องเบียดกันก็จะเกิดการโก่งตัว แตกร้าว หลุดล่อน สร้างความเสียหายให้กับกระเบื้องนั่นเองนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่ากระเบื้องระเบิดนะครับ การปูชิดกันจนเกินไปนะครับ เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดการกระเบื้องระเบิดนะครับ ดังนั้นทางโรงงานผู้ผลิตจึงมีคำแนะนำนะครับว่า ให้เว้นร่องรอยต่อของแผ่นกระเบื้องประมาณ 2-5 มิลลิเมตร ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับประเภทชนิด แล้วก็ขนาดของกระเบื้องนะครับ เลือกใช้ให้เหมาะสมนะครับ ทางทีมงานบ้านค่ายรับสร้างบ้านของเรานะครับ เลือกใช้ spacer แบบลิ่มนะครับ ก็คือตัวสีส้มเนี่ยนะครับ spacer แบบลิ่มเนี่ยนะครับ ก็จะมีประโยชน์ 2 อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกก็คือ control ร่องรอยต่อของกระเบื้องนะครับ ให้มีขนาดเท่ากัน ก็จะเกิดการเป็นเส้นตรงที่สวยงามนะครับ อย่างที่2นะครับ สามารถที่จะ ปรับระดับนะครับ ขอบรอยต่อของกระเบื้องนะครับ ให้เรียบเสมอกันนะครับ จะเกิดความสวยงามนะครับ อันนี้ก็คือประโยชน์ของลิ่มที่เราเลือกใช้นะครับ นี่นะครับ พอเราทำการปูกระเบื้องเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำความสะอาด แล้วก็อุดร่องรอยต่อของกระเบื้องนะครับ ด้วยกาวยาแนว ก็จะถือเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในงานกระเบื้องนะครับ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการทำงานอื่นต่อไปนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับ ก็เป็นการปูกระเบื้องพื้นของทางทีมงานบ้านค่ายรับสร้างบ้านของเรานะครับ และคลิปต่อไปช่างวิทย์จะพาทุกคนไปดูการทำงานอะไร และเป็นการทำงานที่สายงานไหน ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่างวิทย์และทีมงานบ้านค่ายรับสร้างบ้านทุกคนด้วยนะครับ ทางช่องบ้านค่ายรับสร้างบ้าน Channel ทาง YouTube นะครับ แล้วก็จะมีทาง Facebook Fanpage นะครับ บ้านค่ายรับสร้างบ้าน Instagram นะครับ บ้านค่าย Development และ TikTok นะครับ บ้านค่ายรับสร้างบ้านสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ สวัสดีครับ